วันนี้ครูบาได้มาที่วัดอะไรนะ
วัดบ้านบางหลาครับ
วัดบ้านปะละ
ปาละ
ได้เจอแฟนคลับนะเจอ FC นะครูบามีญาติเยอะนะมาตามหาญาติเนี่ย นะเนี่ยทุกคนนี่เป็นญาติครูบานะ เรียกว่าญาติสายบุญ หรือว่าญาติสายธรรม นะ1 2 3 4 5 6นะนี่ชื่ออะไรนะ
ชื่อรุธครับ
ชื่อรุตนะชื่อรุตเนี่ย
ชื่อออโต้ครับ
ออโต้
นี่ฮัลโหลครับ
พะโล หมูพะโล
ครับ
<laughs> อันเนี้ย
วิวครับ
ชื่อวิว
วิวครับชมวิวครับ
ชมวิวนะวิวดีนะที่นี่เนี่ย
สตางค์ครับ
สตังนะ สตัง มีสตังแล้วก็มีสติด้วยเนี่ย
เสือครับ
เสือนะ เสือ ทุกคนก็ถือว่าเป็นพี่น้องกันนะ ครูบาก็ ตอนนี้มาจาก เชียงรายนะแล้วก็ไปพะเยาแล้วก็มาลำปาง มาที่นี่ นะมาไปเรื่อยๆนะต่อไปก็จะไป ลำพูนไปตาก นะเจอเนี่ยเจอญาติเจอ FC นะก็ขอให้ทุกคนนะให้แข็งแรงมีความสุขนะมีความเจริญ โชคดีโชคดี
ครับ
สาธุสาธุสาธุ